สวัสดีค่ะนักเรียนวิชานี้นะคะก็คือวิชา IS2 วิชาการสื่อสารและการนำเสนอนะคะหรือ IS2 นั่นเองจาก IS1 ที่เราเรียนเรื่องการกำหนดปัญหาการตั้งสมมติฐานการวางโครงเรื่องนะคะในเทอมนี้เราจะนำปัญหาสมมติฐานของที่เราได้เรียนกันในเทอมที่1นะคะเอามาเขียนเป็นรายงานนะคะโดยรายละเอียดของการเรียนในเทอมนี้มีอะไรบ้างให้นักเรียนดูนะคะคำอธิบายรายวิชาเลยนะคะคำอธิบายรายวิชาของ IS2 นะคะคือนักเรียนสามารถเขียนโครงร่างบทนำเนื้อเรื่องสรุปในรูปแบบของรายงานเชิงวิชาการโดยใช้คำจำนวน 2,500 คำนะคะมีการอ้างอิงแหล่งความรู้ที่เชื่อถือได้อย่างหลากหลายต้องมีอ้างอิงด้วยนะคะนักเรียน เรียบเรียงและถ่ายทอดอย่างชัดเจนเป็นระบบมีการนำเสนอในรูปแบบเดี่ยวหมายถึงว่านำเสนอคนเดียวนะคะหรือนำเสนอในรูปแบบกลุ่มแล้วแต่นะคะแล้วแต่บรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนว่าเราจะเป็นแบบออนไลน์หรือ onsite นะคะเดี๋ยวครูจะกำหนดอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยอาจจะใช้สื่อประกอบที่หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอเป็น แผนภาพเป็นโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะหลังจากเราเขียนรายงานแล้วเราก็จะนำรายงานของเราเนี่ยเผยแพร่ผลงานสู่สาธารณะนะคะเพื่อให้เกิดทักษะในการเขียนรายงานเชิงวิชาการแล้วก็ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพนะคะผลการเรียนรู้ก็คือนักเรียนสามารถวางโครงร่างการเขียนตามหลักเกณฑ์องค์ประกอบและวิธีการเขียนโครงร่าง โครงร่างในที่นี้ก็คือการเขียนโครงร่างรายงานนะคะอันที่2เขียนรายงานการศึกษาค้นคว้าเชิงวิชาการเป็นภาษาไทยเนี่ยความยาว 2,500 คำนะคะ 3 นำเสนอข้อค้นพบข้อสรุป นำเสนอก็คือว่าง่ายเอาออกมา present นะคะจะเป็นแบบเดี่ยวหรือแบบกลุ่มโดยใช้สื่ออุปกรณ์นะคะแผนภาพ คลิปวิดีโออะไรก็ได้นะคะจากนั้นก็เผยแพร่ผลงานสู่สาธารณะในรูปแบบของบทความเชิงวิชาการนะคะแสดงผลงานทางวิชาการอะไรอย่างนี้นะคะ หลังจากนักเรียนได้เรียนจบ IS2 แล้วเนี่ยนักเรียนจะเห็นประโยชน์และคุณค่าในการสร้างสรรค์งานมากขึ้นนะคะอ่ะทีนี้โดยรวมๆกล่าวโดยสรุปก็คือสรุปครูจะสรุปประเด็นให้เลยนะคะว่าวิชา IS2 ก็คือวิชา ที่นักเรียนจะต้องไปศึกษาหาข้อมูลมานะคะ ไปอ่านไปค้นคว้าไปสืบค้นมา เสร็จเรียบร้อยแล้วนำมานะคะนำมาเขียนเป็นรายงานนะคะ แต่เราจะให้ค่อยทำไปทีละขั้นตอนค่ะนักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะทำไปทีละขั้นตอนเอาแบบง่ายๆนะคะ ให้เข้าใจง่าย ครูหวังว่าทุกคนจะไม่มีใครจะต้องติดศูนย์เพราะวิชา IS2 นะคะ ซึ่งมันไม่มีอะไรยาก แล้วเราจะค่อยๆทำกันไปตามสเต็ปนะคะ หวังว่าจะไม่มีใครติดศูนย์ในวิชาที่ง่ายๆแบบนี้นะคะ งานครูจะให้ไม่เยอะ แล้วก็จะให้ไปตามสเต็ปนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ เนื้อหาของเราวันนี้ก็คือ นี่เลยตามสีเขียวนี่เลยนะคะ ความหมายของการเขียนรายงานทางวิชาการค่ะนักเรียน การเขียนรายงานเนี่ยนะคะ มีความหมายหลายแบบนะคะ การเขียนรายงานเนี่ยนะคะ รายงานมาดูคำว่ารายงานก่อน รายงานหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า report เนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงผลงานของการศึกษาค้นคว้า การปฏิบัติงาน หรือการทำแลบ การทดลอง การวิจัยนะคะ เสร็จแล้วเมื่อได้ข้อมูลจากการศึกษาค้นคว้า การทดลอง การวิจัย การหาข้อมูล การสืบค้นมาแล้วเนี่ยนะคะ เอาข้อมูลเหล่านั้นนะคะมาเรียบเรียงขึ้นใหม่ อย่างเป็นระเบียบ มีขั้นตอน มีแบบแผนนะคะ ตามสเต็ป ตามรายละเอียด ตามหัวข้อที่ถูกกำหนดขึ้นมา ถึงจะเรียกว่ารายงานนะคะอย่างเช่นครูกำหนดมาเป็นหัวข้อว่ามีหัวข้ออะไรบ้างพอครูกำหนดเป็นหัวข้อใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนก็เขียนเรียบเรียงมาเป็นหัวข้อตามลำดับนะคะ เป็นหัวข้อตามลำดับมาเรื่อยๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือพอเราได้ข้อมูลมาเอามาเรียบเรียงขึ้นใหม่ ให้เป็นระเบียบมีแบบแผนที่กำหนดไว้ เพื่อให้ผู้สั่งงานซึ่งก็คือครูนั่นเองนะคะ เอามาพิจารณาว่ามันถูกต้องไหมโอเค รายงานนี่มันใช่ไหม ถูกต้องตามหลักวิชาการไหม อย่างนี้นะคะ ส่วนอันอื่นเนี่ยมันก็ยากไปสำหรับเรา อันนี้มันไม่ถึงเรา บทนิพนธ์ ภาคนิพนธ์ วิทยานิพนธ์เนี่ยเป็นระดับที่การเรียนที่สูงขึ้นไป อ่ะทีนี้มาดูรายงานบ้างนะคะคำว่ารายงานเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะ รายงานเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือรายงานทั่วๆไปกับรายงานทางวิชาการนะคะ รายงานทั่วไปคืออะไร รายงานทั่วไปก็คือการรายงานข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นของบุคคลหรือหน่วยงานหรือสถานการณ์ เหตุการณ์บ้านเมือง ข่าวสาร ข่าวดารา ข่าวสังคม อะไรอย่างเงี้ย อะไรก็ได้อะค่ะ เป็นรายงาน เป็นการนำเสนอข้อมูลทั่วๆไป แต่เป็นการนำเสนอเอาข้อเท็จจริงมานำเสนอ เหมือนผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 7 อะไรเงี้ย เอาข้อมูลข่าวสารมารายงานนะคะ แต่เขาเอามาพูดให้เราฟังใช่ไหมคะ ก่อนที่เขาจะมาพูดให้เราฟังเนี่ย จะมีคนเขียนรายงานมาให้เขาอ่านอีกทีนึง นั่นแหละไอการเขียนนะคะ งานเขียนเหล่านั้นน่ะ ก็คือเป็นรายงานทั่วไป แล้วก็มีคนอีกคนนึงเอามานำเสนอให้เราฟัง เป็นในลักษณะของนักข่าวที่เอาออกมาพูดนะคะ แต่เราที่เราพูดถึงวันนี้ก็คือรายงานทั่วไปจะอยู่ในรูปของงานเขียนนะคะ งานเขียน งานรายงานทั่วไปคือการเขียนรายงานหัวข้อทั่วๆไป โอเคเนาะนะคะ กับอีกอันนึงค่ะ เป็นรายงานทางวิชาการนะคะ รายงานทางวิชาการเนี่ยคือรายงานที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าของนักวิชาการนะคะ หรือสถาบันทางวิชาการ รวมถึงตัวนักเรียนเองนะคะ ที่ได้จากการสืบค้นศึกษาค้นคว้าวิจัยทดลอง โดยมีระเบียบวิธีการศึกษาค้นคว้าที่เป็นระบบ มีปัญหา มีสมมุติฐาน มีการทดลอง มีการสืบค้น แล้วเอามาเขียนเป็นลำดับเป็นขั้นตอน ตามลักษณะของวิทยาศาสตร์นะคะ คือไม่ได้เขียนแบบมั่วนั่งเทียนมาเขียน ไม่ใช่นะคะ เขียนแบบอิงข้อมูลจริง มีหลักฐาน แล้วก็ มีเอกสารประกอบนะคะ งานเขียนเหล่านี้จะไม่มีการต่อเติมความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะใช้ภาษาที่เรียบง่าย แล้วก็ใช้ ความ ตรงไปตรงมาตามหลักวิชาการ ไม่ต้องใส่คำไพเราะสวยหรู แต่ให้เขียนแบบตรงไปตรงมา เน้นความถูกต้องนะคะ อย่างนี้เราจะเรียกว่ารายงานทางวิชาการ โอเค วันนี้เนื้อหาครูจะให้เพียงแค่นี้นะคะ ก็คือเรื่องของรายงาน สรุปนะ เนื้อหาที่เราเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือความหมายของการเขียนรายงานทางวิชาการนะคะ ครูอธิบายว่ารายงานก็คือผลงานของการศึกษาค้นคว้า แล้วนำมาเรียบเรียงขึ้นใหม่ เราจะเรียกสิ่งนั้นว่ารายงาน เอาใหม่นะคะ คำว่ารายงานคือผลของการศึกษาค้นคว้า แล้วนำมาเรียบเรียงขึ้นใหม่ แล้วนำมาเขียนนะคะ เขียนเรียบเรียงขึ้นใหม่ อย่างนี้เรียกว่ารายงาน รายงานแบ่งออกเป็น2ประเภท ก็คือรายงานทั่วไปกับรายงานทางวิชาการ นะคะ รายงานทั่วไปคือรายงานข้อเท็จจริง เหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป กับรายงานทางวิชาการที่ต้องผ่านกระบวนการศึกษาค้นคว้านะคะ อาศัยวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็รายงานแบบตรงไปตรงมา มีหลักฐานอ้างอิงชัดเจน โอเคนะคะ วันนี้เราเนื้อหามีแค่นี้จริงๆนะคะ เราจะจบเนื้อหาที่ตรงนี้ ต่อไปครูจะสั่งงานละนะคะ ครูจะสั่งงาน งานที่ครูจะสั่งต่อไปก็คือ ให้นักเรียนเขียนรายงานค่ะ ค่ะ งานวันนี้นะคะก็จะให้ทุกคนนะคะเขียนรายงานนะคะ โดยรายงานเนี่ยเขียนเรื่องอะไร ให้นักเรียนเขียนรายงานเรื่องอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่นักเรียนสนใจ เป็นข่าว เป็นความเคลื่อนไหว เป็น เรื่องของดารา นักร้อง เป็น ซีรีส์ เป็นละคร หรือเป็นอะไรก็ได้ค่ะ สักเรื่องหนึ่งที่นักเรียนสนใจ เรื่องอะไรก็ได้นะคะ ที่นักเรียนสนใจ เขียนรายงานมา1เรื่องนะคะ เป็นเรื่องที่นักเรียนสนใจ หัวข้อก็คือ รายงานเรื่อง ที่นักเรียนสนใจ นะคะ รายงานหัวข้อนี้นะคะ จัดเป็นรายงานทั่วไป นะคะ จัดเป็นรายงานทั่วไป เพราะฉะนั้นการรายงานทั่วไปก็คือต้องรายงานข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นของบุคคลก็คือตัวเรา ความคิดเห็นของตัวเรานะคะ ซึ่งไอเหตุการณ์นั้นนะมันเกิดขึ้นแล้ว แต่เราอะนำหยิบขึ้นมาเอามารายงานนะคะ รายงานให้นักเรียนรายงานเรื่องที่นักเรียนสนใจนะคะ เขียนเป็นข้อความนะคะ โดยเขียนเป็นข้อความความยาวเนี่ยประมาณไม่น้อยกว่า10บรรทัด นะคะ เรื่องอะไรก็ได้ รายงานเรื่องอะไรก็ได้ เช่นสมมุติว่าครูสนใจตอนนี้ครูสนใจเรื่องซีรีส์เกาหลี นะคะ ครูก็ ใช้หัวข้อว่า หัวข้อของเราก็คือรายงานเรื่องที่นักเรียนสนใจใช่ไหมคะเสร็จแล้วครูก็เลยใส่หัวข้อตรงนี้เลยว่าซีรีส์ เกาหลี ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เขียนค่ะ อธิบายเรียบเรียง นักเรียนก็คิดก่อนว่า ถ้านักเรียนจะเขียนเรื่องซีรีส์เกาหลีให้ครูฟังสักเรื่องหนึ่งเนี่ย หรือว่าจะหลายเรื่องรวมกันก็ได้ค่ะนะคะ นักเรียนอยากจะพูดถึงคำว่าซีรีส์เกาหลีของนักเรียนเนี่ย ในรูปแบบไหน นักเรียนก็ให้ค่อยอธิบายมาความยาว10บรรทัด นะคะ เข้าใจครูไหมคะ นักเรียนเข้าใจ สิ่งที่ครูสั่งไหม อีกครั้งหนึ่งนะคะ ครูสั่งให้นักเรียนทุกคนทำรายงานนะคะทำรายงานเรื่องอะไรก็ได้ที่นักเรียนสนใจ นะคะ เรื่องอะไรก็ได้ที่นักเรียนสนใจ เรื่องต้นไม้ก็ได้นักเรียนตอนนี้บางคนอาจจะสนใจเรื่องต้นไม้เรื่องบอนสีนะคะ นักเรียนอาจจะอยากบอกครูว่าบอนสีเนี่ยมันมีกี่ประเภทอะไรบ้าง หรือนักเรียนอยากจะบอกครูว่าวิธีการเลี้ยงบอนสีเนี่ยมันมีลำดับขั้นตอนยังไง อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือตอนนี้ใครกำลังสนใจเรื่องของกีฬา กีฬาประเภทใดประเภทหนึ่ง นักเรียนก็อาจจะอธิบายวิธีการเล่นกีฬา กีฬาชนิดนั้นเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนั้น อะไรอย่างนี้ หรือใครที่ตามข่าวใช่ไหมคะ ตามข่าว ข่าวเช้าของดารา หรือข่าวแบบของสังคม เช่นตอนนี้มีการบูลลี่คนอีสานอย่างเงี้ย ข่าวบูลลี่คนอีสานน่ะ นักเรียนก็ไปอ่านข่าวบูลลี่คนอีสานมา เสร็จแล้วนักเรียนก็เอามาเรียบเรียงด้วยความคิดความข้อมูลของตัวเองนะคะ แล้วค่อยเอามาถ่ายทอดเป็นตัวหนังสือด้วยข้อความของเราเอง ค่อยๆเขียนเป็นบทความของเราเองนะคะ ความยาวไม่น้อยกว่า 10 บรรทัด เนาะ ไม่น้อยกว่า 10 บรรทัด คือมากกว่า 10 บรรทัดได้นะคะ แต่ต้องไม่น้อยกว่า 10 บรรทัด จะบอกโอ๊ยหนูเขียนตัวใหญ่ 10 บรรทัดของหนูไม่มีอะไรเลย ไม่ได้นะคะคำว่า 10 บรรทัดในที่นี้คือตัวปกติ เขียนในกระดาษสมุดก็ได้กระดาษรายงานก็ได้กระดาษอะไรก็ได้นะคะ แต่เนื้อหาต้องครบถ้วน ความยาว 1 ย่อหน้า 1 ย่อหน้านี้ไม่น้อยกว่า 10 บรรทัด โอเคนะคะ เรื่องอะไรก็ได้ที่นักเรียนสนใจ นะคะ เรื่องอะไรก็ได้นะคะ ส่งวันไหน ส่งวันนี้แหละค่ะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนเขียนเสร็จแล้ว นักเรียนก็ ส่ง มาในกลุ่มห้องของเรานะคะ ส่งมาในกลุ่มแชทห้องของเราเลยนะคะ ถ่ายภาพงานเขียนของนักเรียนนะคะ แล้วก็ส่งเข้ามาในกลุ่มห้องของเรา นะคะ โอเคไหม นะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวครูอธิบายตอนที่อยู่ในมีตอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค วันนี้ก็เนื้อหาก็มีเท่านี้พร้อมกับงานมีเท่านี้ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ